สวยงามเลยจ้ะ มาอัปเดตหิมะให้ทุกคนดูว่า โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ ว้าว ว้าว ตรงนี้สวยมากเลย ถ่ายเอา สวยมากเลย หิมะ ตกมาอีกละ ดูหิมะด้วยกัน นี่ตรงนี้เป็นทางลงไปแม่น้ำนะเนี่ย โอ้ หิมะเยอะมาก แม่น้ำเดี๋ยวถ้าอากาศ ตอนนี้ยังไม่เป็นน้ำแข็งหรอก เดี๋ยวให้มันเย็นๆมันก็จะเป็นน้ำแข็ง โอ้ วันตรงนี้เยอะมาก นี่ตรงนี้มันเป็นสวนหย่อมใกล้บ้านเนาะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วแหละ พามาดูหิมะ คือ มันสวยมากจริงๆเลย ว้าวว้าว นี่ดู อุ๊ย เดินลุยหิมะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ มันตกมาอีกละ มัน <laughs> ตื่นเต้น ตกทุกปีก็ตื่นเต้นทุกปีนะ ดูมันเยอะมันขาวมากจริงนะทุกคนดู นี่ ต้องเก็บภาพไว้ดูเนาะ คือมันเยอะมาก ว้าว ว้าว น่าสวยจริงๆอ่ะดูนู่น อยากไปนอน นอน <laughs> ลุยตะลุยตะลุย นะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่ ดูสิ คือ มันอันนี้เลยอ่ะ ทุกคน โอ้ย ว้าว ดูสิ ดูในแสงไฟนู่นนะ มาจ้ะ หิมะกำลังโปรยปราย ว้าว สวยงาม ตกทุกปีแหละ แต่ก็ตื่นเต้นทุกปีไง เพราะว่า อู้ย โอ้โห ตกเยอะมากดูสิ เดี๋ยวอันนี้ สวยงามเลย ยังไม่อยากกลับบ้านเลยนะเนี่ย ขอเล่นหิมะก่อนได้ไหม <laughs> นี่ต้นคริสต์มาสดิต้นนี้สวย ว้าว ว้าว นี่ เดี๋ยวขออันนี้ ตั้งกล้องเนาะ แล้วก็ อันนี้ เล่นหิมะ ชู นี่ ตั้งไว้ตรงนี้ นะ นี่ อุ้ย อยู่อย่างดีเลยอะ เพราะว่า <laughs> มีแต่หิมะเลย ว้าว อุ้ย เดี๋ยวตกหัวทิ่มทำไงเนี่ย <laughs> ว้าว เล่นอีกแล้ว <laughs> หมวกไม่ใส่ ว้าว อ่ะ มาเล่นด้วยกัน สู้ <laughs> มาเล่น อ่ะ เล่น snowball snowball อ่ะ อ่ะ รับรับ <laughs> ไป กลับบ้านละ โอเคทุกคน หุย ปีนี้ snow สวยมากเลยจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า มาอัปเดตใหม่เนาะ บ๊ายบายจ้า